สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้มาพ้อกับสาวอุดรอีกแล้วพี่น้อง สาวอุดรสิพามาเฮ็ดสปาเกตตี้คาโบนาราว่าซั่นพี่น้องเนาะเอาก่อนอื่นก็ขอบุญขอบคุณพี่น้องเด้อผู้กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เนาะพี่น้องเนาะเอาเพื่อนใหม่เพื่อนเก่าก็ได้เนาะเอาเดี๋ยวมาเบิ่งขั้นตอน ต่อไปได้อพี่น้องว่ามีหยังแหน่ ที่ขาดบ่ได้เนาะพี่น้องก็มีเส้นสปาเกตตี้เนาะ สาวอุดรสิใส่เบคอนถ้วยหนึ่ง แล้วก็สิใส่แฮมนำถ้วยหนึ่งเนาะแล้วก็สิมีเห็ด เนาะเห็ดกระป๋องพี่น้องแล้วก็ หอมหัวใหญ่ แล้วก็ครีมเนาะสาวอุดรสิใส่ครีม วิปปิ้งครีมเนาะบัดนี้เฮาสิมาเอาเบคอนไปลวนพี่น้องให้มันหอมให้มีกลิ่นหอมเนาะสาวอุดรสิเอาเบคอน เปิดไฟไปเลย เอาเบคอนมาลง ลวนให้หอมๆ เอาหลังจาก เฮาได้ลวนเรียบร้อยเนาะสาวอุดรสิมาพักเทใส่ถ้วยไว้พี่น้อง ลวนให้มันหอมให้ บ่ต้องใส่น้ำมันเด้อเพราะว่าหมู รมควันของเฮาหรือเบคอนของเฮาก็ยังเป็นน้ำมันอยู่บัดนี้สาวอุดรสิใส่หม้อเก่า สิใส่หม้อใบนี้ล่ะเฮาสิเอา หอมหัวใหญ่มาลงให้หอม ผัดให้หอมพี่น้อง เอาเฮาสิผัดต่อไปเรื่อยๆให้หอมเนาะ พอเฮาผัดหอมหัวใหญ่ไปสักพักหนึ่งสาวอุดรสิเอาเห็ดลงมาผัดนำกันเลยเด้อพี่น้อง อันนี้เฮ็ดให้ลูก กับแฟนเด้อพี่น้องเพราะว่าเพิ่นบ่ค่อยมักกินอาหารไทยปานใดก็มักอยู่เป็นบางอย่างเนาะกินเป็นบางอย่าง แต่โดยส่วนตัวสาวอุดรแล้วก็คือกินอาหารไทยคือกันเนาะก็มี ผัดๆลาบๆก้อยๆคือกันเนาะแต่อันนี้สิเฮ็ดให้ลูกเพราะว่าลูก เพิ่นก็บ่ค่อย กินอาหารไทยเพิ่นสิมักกินเป็นบางอย่างนี่ล่ะก็เลยเฮ็ดก็เลยถือโอกาสมาเฮ็ด เป็นวิดีโอให้พี่น้องเบิ่งนำ เอาพอผัด ได้จั่งซี้แล้วพี่น้องเนาะหอมหัวใหญ่กับเห็ดสาวอุดรสิมาเอา เบคอน กับแฮมลงเนาะ สิมาผัด ให้เข้ากันไปเลย มาผัดให้เข้ากันให้หอมๆ สาวอุดรสิมาปรุงเลยเด้อพี่น้อง สิใส่เกลือ สาวอุดรสิใส่เกลือเม็ดใหญ่ อย่าฟ้าวใส่หลาย เพราะว่าเดี๋ยวมันเค็มแล้วมันสิเอาคืนบ่ได้ สาวอุดรสิมาใส่พริกไทย แล้วสาวอุดรสิมาใส่ผงปรุงรสลงไปนำจักหน่อยพี่น้องเนาะ เพื่อให้ความนัว เฮาก็สิมาผัดให้เข้ากัน นำครีม วิปปิ้งครีมเนาะ มาลง เฮาก็สิมาเปิดไฟ รวนไป เดี๋ยวรอหม้อเดือดพี่น้อง เอาพี่น้อง สาวอุดรสิมาซิมเบิ่งว่าซอสคาโบนาราเฮาเป็นจั่งใด รสชาติสุดยอด เอาค่อยกลับมาเบิ่งพี่น้อง เอาพี่น้อง เส้นสปาเกตตี้สาวอุดรก็ได้ต้มเรียบร้อยเนาะ บัดนี้ซอสเฮา สาวอุดรสิมาเอาซอสคาโบนาราของเฮาเทราดเนาะ แหน่ งามบ่ เป็นตาแซ่บบ่ ผู้ลางคนเพิ่นก็สิราด เพิ่นก็สิเอาลงมาผสมเลย แต่สาวอุดรสิบ่เอาลงมาผสมเนาะพี่น้องเนาะ ก็สิได้ซอสคาโบนาราของเฮา นี่ล่ะพี่น้องเนาะ เฮาก็สิมาเติมแต่งจานจักหน่อยด้วย feuille de basil เนาะ นี่ เอา persil พี่น้อง แล้วแล้วเนาะ สปาเกตตี้ซอสคาโบนาราของเฮาเนาะ เอา บัดนี้สาวอุดรก็สิจบคลิปไว้ส่ำนี้เด้อ บัดนี้พี่น้องเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ซึ่งกันและกันเด้อพี่น้อง คลิปนี้ไว้ส่ำนี้ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีค่ะ